โชคสวัสดีที่สุขุสุขคนกับผม มาแล้วมาแล้วเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว งวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด บ่นึกบ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะ เลขบ่เคยมานำกันก็มานำกันเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวนี่ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ พี่น้องเฮา โอ้ย จับคู่นั่นบ่เข้าหรอกพี่น้องเพราะว่าเลขมันมานำกัน เลขวิ่งนี่ มานำกันยากไหมพี่น้องสามกับหก เห็นบ่ เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว เห็นบ่ล่างอย่างเดียว เข้าตัวเน้น มานำกันกับตัวร่องกอดข้อกันไหมพี่น้อง จับคู่มันบ่เข้าแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งมันมานำกัน เลขวิ่งกันมานำกันเนาะพี่น้องเนาะ มานำกันยากยาก แอดก็ เว้าดูเว้าประจำเพราะว่ามันบ่เคยมานำกันจักเที่ยจังใดยัง ปีหกแปดนี่มาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ปีหกเจ็ดนั่น ปีหกเจ็ดนั่นมานำกันเที่ยหนึ่งคืองวดสองหกแล้วพี่น้อง มันมานำกันยาก ปีหกเจ็ดก็มานำกันหกสอง หกสองหรือสองหกละจำบ่ได้เนาะพี่น้องมานำกัน บัดนี้ปีหกแปดก็มานำกันอีก แอดก็เว้าดูเว้าไปเว้าดูเว้าประจำเว้าทุกงวดเลยล่ะ เลขวิ่งเงินล้านนี่มานำกันยาก ยังไงมานำกันพี่น้องปีหกแปดนี่ เอา มันมานำกันเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยอีหลีเพราะว่าขีประกาศทุกงวดเลยล่ะ ว่าเลขวิ่งเงินล้านนี่ มันขี่มานำกันยาก งวด หนึ่งเมษายนนี่บัดมานำกันสามหกเนาะพี่น้องเข้าสามหกตรงๆเลยบางเนี่ย จับคู่ก็บ่เข้าแล้ว เนาะมาตามกันต่อพี่น้อง สิบหกเมษายนสองห้าหกแปด เลข บ่งามอดสาเบิ่งพี่น้องตัวหนังสือบ่งามดอก เลขวิ่ง เงินล้าน ล่าง ล่างอย่างเดียว อ๋อบ่แม่นตัวนี้
เออ เสียบไปเลยลูก
เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางงวดเนาะพี่น้องเนาะ บางงวดก็ตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งขึ้นบนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดเด้อ พี่น้องมักบ่มันสิมาอีกบ่เจ็ด มันออกแปดเจ็ดล่ะก็บ่แน่ดิ อันใดก็เป็นไปได้ เจ็ดกับสี่เด้อพี่น้องเด้อเจ็ดกับสี่ เพิ่นเน้นให้ เน้นให้มาเจ็ดอีกบัดนี้ มันออกกันเด้มันออกกัน มันออกกันแปดเจ็ดเลยมาเจ็ด เอามันมาบนเนาะพี่น้องมันก็บ่แน่มันอาจสิมาล่าง มาบนแล้วหรือมาบนแล้วแล้วสิมาล่างบัดนี้ โอ้หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอา เห็นพอล่างๆเนี่ย เอา เน้นเจ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนจับคู่ที่บาทนี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้ามักบ่พี่น้องเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านี่มักบ่หลักเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า มักบ่ตรงเลขในใจบ่ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า สี่ศูนย์ สี่เก้ามากกว่าพี่น้อง หลักสี่ สี่ศูนย์สี่เก้า เป็นตัวร่องนะพี่น้อง สี่ศูนย์สี่เก้า มันก็เน้นให้ติดเจ็ดนี่แหละพี่น้องสองคู่สองหางนี่พี่น้อง พี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่เด้อ เลขสองคู่หนึ่ง สองคู่สองหาง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปักหลักได้ล่างอย่างเดียวไปกลับนั่นนะ เฮาก็ยูเทิร์นนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับนั่นล่ะ ถ้ามันรถก็เป็นยูเทิร์นนะเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ตามนี้ล่ะ เลขวิ่งเงินล้าน คือล่างอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับบน วิ่งเจ็ดกับสี่ เน้นเจ็ด ส่วนจับคู่นี่ก็คือ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเป็นตัวเน้น ตัวรองคือติดสี่ สี่ศูนย์สี่เก้านี่ พี่น้องมักชอบจะได้กับพิจารณาไป คันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานแห้งๆปังๆกัน สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นี่ เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม